สวัสดีครับ วันนี้ จะเป็นวันที่ เกี่ยวกับเรื่องรถ หรือเปล่า ก็เปิดเช้ามาคลิปแรกก็เป็นเรื่อง กรองอากาศ ที่เป็นของปลอม ทำเลียนแบบยี่ห้อ Apex ก็เลยมาคิดว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยให้ฟัง นั่นก็คือเรื่องเกียร์อัตโนมัติ รอบเครื่อง แล้วก็ การใช้เกียร์ แบบ Paddle Shift หรือแบบที่ Sequential Shift นะครับ ที่เปลี่ยนที่ที่ที่คันเกียร์คือหรือแม้แต่เกียร์ธรรมดาก็เถอะครับ เออ ว่าสำหรับเครื่องเครื่องดีเซลนะครับรถกระบะ รถ พี พี วี รถ พี พี วี ก็คือ รถโดยสาร ที่ดัดแปลงมาจากรถกระบะครับ นะก็เครื่องมันก็เครื่องเดียวกันนะครับ หรือจริงๆก็ ก็ อาจจะใช้กับรถดีเซล หรือรถอะไรก็ได้ทั้งหมดแหละครับมันก็หลักการเดียวกัน เรื่องที่ทำให้ มันเป็นเรื่องขึ้นมาก็คือว่า ระยะหลังมาเนี่ย คือ รถรุ่นใหม่ๆนะครับมันก็จะมีปัญหาว่า ขึ้นดอยไม่ได้ ขึ้นดอยความร้อนขึ้น เครื่องตัดการทำงานเครื่อง เอาเป็นว่ามันขึ้นไม่ได้ครับเออ ก็เจอกันหมดครับทั้งเก๋งทั้งกระบะทั้งอะไร มันเป็นอะไร ผมก็ สังเกตนะครับคือรถก็ติดไอ้ เก โอ บี ดี ทู มันก็จะเห็นตัวเลข ความร้อน ชัดเจน ขึ้นสะพานนะครับถ้าใส่เกียร์ดีขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นครับ ขึ้นจากปกติแปดสิบเจ็ด ขึ้นจะเป็นเก้าสิบ ถ้าใส่เกียร์ดีแล้วก็ขับ ทางแบบทั่วไปเนี่ยครับบ้านๆแบบทั่วไปอะทางลาบๆถนนทั่วไปเนี่ย ความร้อนเนี่ยบางทีขึ้นไปถึงเก้าสิบสอง แถมมันวิ่งก็ไม่ค่อยออกด้วยครับ ขับไม่ดีเลย มันเกียร์ดีเนี่ย ก็ผมก็ ก็ก็เออมันก็ไม่ได้เกินค่าความผิดมันก็ไม่ถึงกับผิดปกตินะคือมันก็ปกติแหละครับไอความร้อนเก้าสิบสองเนี่ย แต่ว่ามันก็ทำให้เกิดความคิดว่าเอ๊ะมัน มัน มันเป็นอะไรของมัน ทำไมมันทำรถกันมาแบบนี้คือจริงๆมันก็เป็นแบบนี้แหละครับแต่ว่าสมัยนี้มันค่อนข้างจะอาการหนัก คราวนี้ ที่มีปัญหาไปขึ้นดอยกันแล้วใส่เกียร์ดีขึ้น มันก็จะเจอความร้อนขึ้นเนี่ยแหละครับ พอความร้อนมันขึ้นเนี่ย ไอ้รถสมัยนี้มันก็ตัดการทำงานของเครื่องบ้าง หรือว่า อะไรอะ ลดการทำงานลงมาคือไม่ให้ทำงานหนัก มันก็ขึ้นดอยไม่ได้ก็ต้องจอดจอดพักรอให้ความร้อนมันลงหรือว่าอะไรก็ตามเถอะ หนักเข้าก็ถึงขนาด เกียร์พังก็มี ก็ เออมันก็เป็นเรื่องเรื่องแปลกเนาะ คือผมก็ทำงาน รถยนต์นะ สมัยที่ทำงานที่เยอรมันก็ ก็ได้ดูค่าพวกนี้ค่าอุณหภูมิต่างๆเนี่ยมันมันไม่ได้แตกต่างกันจากว่า แปดสิบเจ็ดเป็นเก้าสิบสองนะครับ คือเอารถรถรถเยอรมันเนี่ยมันค่อนข้างอุณหภูมิมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วล่ะอยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าด้วยซ้ำมันแตกต่างมันขึ้นแบบสมมุติเราใส่เกียร์ดีเนี่ยใช่ครับอุณหภูมิมันขึ้นจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นมาก มันขึ้นแค่ สองสาม องศา แต่จากเก้าสิบเจ็ดไอ้แปดสิบเจ็ดไปเป็นเก้าสิบสองเนี่ยมันห้าองศาผมว่ามันก็มันก็ออกจะแปลกอยู่แล้วถ้าถ้าแบบตะบี้ตะบันขับเกียร์ดีต่อไป มันขึ้นแบบทะลุร้อยเลย ซึ่งมันอันเนี้ยมันมันจะเริ่มเห็นแล้วแล้วมันจะเริ่มมีปัญหาแล้ว เอาล่ะก็ พอ จับพิรุธมันได้แล้วกัน จับจับ จับผิดมันได้อะ ผมก็เผอิญไปเห็นคลิปหนึ่งของ ของช่างจูนรถนะครับจูนกล่องอะ ที่มีชื่อเสียงนะ ที่ชอบถ่ายคลิปตอนเอาลูกค้าไปลองรถอะไรอย่างเงี้ย เขาก็สอนลูกค้าบอกว่า อันนี้เกียร์ธรรมดานะครับก็ ให้ลูกค้าเนี่ยเลี้ยงรอบไว้ ใช้เกียร์ที่รอบเลี้ยงรอบไว้ให้มันเกิน สองพัน สองพันห้าร้อย ยิ่งดี อืมผมก็คิดเฮ้ย ใช่ว่ะ แล้วก็ มาเจออีกความเห็นหนึ่ง อันนี้ตรงกับที่ผมที่ผมเจอเลย คือเขาบอกว่า ไอ้รถเนี่ยนะ รถรถกระบะรถ พี พี วี เนี่ย คุณต้อง ใช้รอบสูง สองพันห้าร้อย อย่าอย่าคือให้ สองพันห้าร้อย บวกลบอ่ะ สักสอง สองพันสอง สองพันสามร้อย จนถึง สามพัน อะไรแบบเนี้ย จะไม่มีปัญหาเลยเรื่องความร้อน ความร้อนจะจะ นิ่งเลย แต่ถ้าคุณใช้รอบต่ำๆนะครับความร้อนโหขึ้นกระจายเลย ทั้งทางเขาทางลาบทางชันทางลาบนะเออจริง ผมก็เลย คือคือลองมาแล้วไงว่าเฮ้ยมันจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ไอคนนี้พูดถูก ถ้าเลี้ยงรอบสัก สองพันห้าร้อย นะครับความร้อนเนี่ยลงมาแปดสิบหก แปดสิบห้าเลยนะ ก็แต่ต้องก็ต้องต้องลากเกียร์นะ ไปไปมามาตอนหลังเนี่ยผมเลยเลยแทบจะไม่ได้ใส่เกียร์ห้าเลย เพราะว่าถ้าใส่เกียร์ห้าแล้วรอบ สองพันห้าร้อย เนี่ยความเร็วมันก็เกินกับที่กฎหมายกำหนดอ่ะ ผมก็ใส่เกียร์สี่วิ่งตลอดทางเลย นานๆจะใส่เกียร์ห้านอกจากว่าเออไม่ไม่ไม่มีเหตุที่จะต้องเร่งความเร็วหรือว่าทำความเร็วเพิ่มแล้วอาจจะขับแช่ความเร็วหนึ่งร้อยสิบห้าอย่างเงี้ยอ่ะ ตัดตัดลงมาเป็นเกียร์ห้าได้ คือรถผมมีห้าเกียร์นะ จริงครับอ่ะเรื่องเนี้ย มัน มันก็ตลกดีอ่ะ คือต้องใช้รอบสูง ก็ไม่คือมันก็ไม่เรียกว่าสูงหรอกแต่ต้องใช้รอบสูงกว่าที่ที่เราคิดว่าเฮ้ย พันกว่ารอบก็พอแล้วอะไรแบบเนี้ยเครื่องมันไปไหวครับ เกียร์มันก็ไปไหวแต่ว่าพอนานๆเข้าความร้อนมันมันสะสมมันระบายไม่ทัน ใช้รอบสูงดีกว่าครับแล้วประหยัดน้ำมันด้วยแปลกมากเลย จากใส่เกียร์ดีนะครับขับเกียร์ดีซึ่งมันจะ ขึ้นเกียร์ห้าเร็วมาก ออกตัวไปเนี่ยล้อหมุนยังไม่ทันครบสามรอบเลยมันขึ้นเกียร์สามให้ผมแล้วอะ แล้วเกียร์ห้านี่อีกแป๊บเดียวอะประมาณความเร็วสามสิบสี่สิบมันก็ใส่เกียร์ห้าให้แล้ว กินน้ำมันครับ ปรากฏว่าเปลี่ยนเกียร์เองแล้วบังคับให้มันลากเกียร์ ใช้เกียร์สองเกียร์สามอย่างเงี้ยผมขับถนนแถวบ้านมันก็ทำความเร็วอะไรไม่ได้นะผมก็เลี้ยงอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย รอบถึง สองพันห้าร้อย เนี่ยก็ส่วนมากก็เกียร์สามเกียร์เกียร์สี่บ้างนานๆที ประหยัดน้ำมันครับประหยัดน้ำมันกว่ากว่าใส่เกียร์ดีขับ ขึ้นสะพงขึ้นสะพานอะไรก็ไม่มีปัญหา แล้วเวลาแซงแซงง่ายด้วยครับ มันไม่เหนื่อย คุณไม่ต้องเหยียบคันเร่งลึกเลย ถ้าคุณคุณเปิดรอบไปที่สัก สองพันสอง สองพันสาม นะ คุณอยากแซงคุณกดแซงสบายๆเลยไม่ต้องกดลึกด้วย แต่แต่มันก็ไปแล้ว ขับสบายกว่าเยอะครับ ไม่แปลกเลยที่ในคู่มือ มันจะเขียนเลยบอกว่าถ้ารถคุณเนี่ยเป็นระบบเปลี่ยนเกียร์เองเนี่ย มีมีระบบไอ้ paddle shift เนี่ย คุณใช้ paddle shift คุณเปลี่ยนเกียร์เอง อย่าไปใส่เกียร์ D ขับ เกียร์ D เอาไว้เวลาขี้เกียจจริงๆ จริงครับ อันเนี้ย ก็โรงงานมาถึงแนะนำนะ โรงงานมันคงรู้อะไรอะ ขึ้นเขานี่ก็จะบอกว่า คุณใส่เกียร์ต่ำนี่เขาก็เขียนป้ายไว้นะ ไว้ใส่เกียร์ต่ำในคู่มือเขาก็บอกครับว่าให้ใส่เกียร์ต่ำ ก็คือต่ำที่สุดนะครับ ขึ้นเขายิ่งชันยิ่งต่ำยิ่งดี ผมก็ เคย ขึ้นเขานะ แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ชันแล้วก็ไม่ได้นานอะไรอะเนินๆนะครับ เออ ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองโอ้โห ความร้อนนี่ไม่ขึ้นเลย ขับสบายๆ แต่ถ้าใส่เกียร์ดีนะครับ โอ้โห เหยียบกันอืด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  แล้วความร้อนนี่ โอ้โห ยันขึ้นปึ๊ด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 เลย เนี่ยแหละครับ คือ รถสมัยนี้มันก็มันก็แปลกอะ ก็เราก็ต้องปรับตัวแล้วก็พยายามเรียนรู้มันนะครับ หลายท่านก็ ก็ ก็เจอปัญหานี้มาแล้ว แล้วหลายท่านก็อย่างที่ผมเล่าครับเขาก็เขาก็ ก็ก็บอกบอกอย่างที่ผมเจอก็คือ เลี้ยงรอบไปสัก สองพันห้าร้อย มันจะความร้อนมันจะไม่ขึ้น ขึ้นเขานี่ก็ก็ปกติอยู่แล้วก็ใส่เกียร์ต่ำเกียร์หนึ่งเกียร์สองไปเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก ต่อให้รถเกียร์ธรรมดาก็เหอะ มันก็มันก็ดีกว่า คุณไม่ต้องไปบี้คันเร่งขยี้โอ้โหบุ๊ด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 วันก่อนดู ดูคลิปทดสอบไอ้โตโยต้าโตโยต้า อะไรนะ อะไรเว เวลอสเหรอหรืออะไรชื่ออะไรก็ไม่ทราบอะเออประมาณเนี้ยที่เพิ่งเปิดตัวครับเขาก็ไปทดสอบขึ้นเขา โอ้โหคุณเอ้ยก็ไปใส่เกียร์ดีขับขึ้นเขา เสียงมันนี่มันมันมันจะพังอ่ะ ต่อมาเขาก็ลองให้ดูว่าพอใส่เกียร์เกียร์ต่ำมาครับ โอ้มันขึ้นสบายเสียงมันนุ่มๆมันแบบก็มันก็ไปได้ทั้งที่เครื่องมันพันห้านะ คือใช่มันก็มีที่แบบมันก็มันก็ได้แหละมันก็ใส่เกียร์ดีขึ้นได้ถ้าคุณบี้มันลึกๆอ่ะยังไงมันก็ kick down ลงมา ลงมาเกียร์ต่ำให้คุณนั่นแหละมันขึ้นได้อยู่แล้วครับแต่ว่า ความร้อนมันขึ้น คุณต้องไปบี้คันเร่งลึกแล้วมันก็กินน้ำมัน เครื่องมันก็ทำงานหนัก เกียร์มันก็ทำงานหนัก ก็ก็สู้ใส่เกียร์ต่ำไปมันก็จบแล้ว มันก็มีแบบพวก ยูทูบเบอร์นะ แบบพาเที่ยวขับรถเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอ๊ย รถเขา ใส่เกียร์ D ก็ขึ้นเขาได้ รถแบบพวก eco car city car หรือเก๋งเล็กจนถึงกระบงกระบะอะไรก็เขาบอกโอ้ยใส่เกียร์ D ขึ้นได้แรงเหลือๆก็ ก็ใช่มันก็ขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ จักรยานมันยังขึ้นได้เลยคุณมอไซค์มันก็ขึ้นได้แต่ว่ามันพังหรือเปล่ามันมันเหมาะสมหรือเปล่า ขึ้นเขาเนี่ยครับผมแนะนำเลยคุณต้องเกียร์ต่ำมันก็เขาก็แนะนำกันอยู่แล้ว แล้วมันขับสบายมันมันไม่เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยคนไม่เหนื่อยเครื่องคนนั่งก็ไม่ต้องทนฟังเสียงเครื่องแบบ แต่รถมันแบบแทบจะพังมันไปไปไปละ เห็นบี้ไปห้าพันหกพันรอบโอ้โหคุณเอ้ย มันเสียงมันมันหมดแล้วอะ แล้วคุณไม่ต้องไปลากอะไรมันจัดขนาดนั้น คุณเอาขึ้นไปเนียนๆเนี่ยรอบแรงบิดสูงสุดเนี่ยอ่ะรถเบนซินก็สักสี่พัน สี่พัน สี่พันห้า เกียร์หนึ่งเกียร์สอง รถดีเซลก็สักสองพันห้า สองพันเจ็ดอะไรแบบเนี้ยอ่าบื้อขึ้นมาอ่า มันเนียนนิ่งครับ แล้วบนเขาคุณไม่ต้องไม่ต้องขับเร็วบอกโอ้ยเกียร์สองมันจะขับไม่มันก็ขับได้ไม่เร็วก็ไม่ต้องขับเร็วอยู่แล้วครับเราขึ้นไปสบายๆ ไอ้ขับเร็วเดี๋ยวก็ต้องไปจอด ยิ่งสมัยนี้มันตัดเครื่องมันตัดก็ต้องไปจอดรอ ก็เหมือนกัน <coughs> หรืออย่างทางทางราบอย่างเงี้ยทางไกลอย่างเงี้ย ก็ที่เล่าไปเมื่อกี้ครับว่า รถผมห้าเกียร์ ไปไปมาๆเนี่ยเกียร์ห้าผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าถ้าใช้เกียร์ห้าความความเร็วรอบ สองพันห้าร้อย รอบนี่ความเร็วมันอยู่ประมาณแถวแถว ร้อยสี่สิบละร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบละมัน มัน ผมก็จะไม่ขับเร็วเกินนั้นไงครับ แต่ถ้าจะเอาความเร็วประมาณร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบเนี่ยเกียร์ห้ามันก็จะรอบมันก็จะอยู่ประมาณ ประมาณสอง สองพัน ไม่ถึงสองพันด้วยมั้ง มัน ก็เลยไม่ได้ใช้ ก็เลยใช้แค่เกียร์สี่ คือเกียร์เกียร์สมัยใหม่เนี่ย ไอเกียร์เกียร์ท้ายๆเนี่ยครับอย่างผมเนี่ยเกียร์สี่เกียร์ห้าอย่างรถรุ่นใหม่ๆหน่อยก็เกียร์เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์หกเกียร์เจ็ดบางทีก็ห้าหกเจ็ดแปดเลยเนี่ยมันเป็นเกียร์ overdrive overdrive ก็คือ เกียร์ที่ อัตราทดอ่ะ ขาเข้าอ่ะ คือคือรอบรอบเข้าอ่ะ มัน มันน้อยกว่ารอบออก เอ่อก็เอาเป็นว่าเข้าใจประมาณนี้ คือมันไม่ได้เปรียบเชิงกลครับมันเสียเปรียบเชิงกลแต่ว่ามันทำให้รอบมาหมุนเราไม่ต้องใช้รอบเครื่องเยอะ แต่มันเสียเปรียบเชิงกลทำให้มันทำงานหนัก แต่รอบไม่ต้องสูง คราวนี้ แล้วมัน overdrive เฉยๆเนี่ยมันยังไม่พอนะ มันทดกันแค่ ศูนย์จุดห้า ครับ คือสมมุติว่ารอบเข้ารอบเข้าพันหนึ่งเนี่ยรอบออกสองพัน มันมันทดขนาดนั้นเลยอ่ะ มันมันมากเกินไปมันทดมันทดแบบ อย่างเงี้ยมัน มันเสียเปรียบเชิงกลมากไป คือถ้าคุณขับความเร็วคงที่มันไม่มีปัญหาแล้วก็ความเร็วสูงพอนะมันไม่มีปัญหาแต่ว่า ถ้าคุณจะใช้ไอ้ overdrive เนี่ยตั้งแต่ overdrive ขึ้นไปเนี่ยอ่ะเกียร์อาจจะของผมก็เกียร์สี่เกียร์ห้าเนี่ยถ้าผมจะเร่งด้วยเกียร์สี่เกียร์ห้านะครับความร้อนก็ขึ้นครับเพราะภาระมันเยอะ load มันเยอะ แล้วไอ้เกียร์เนี่ยมันก็เอาความร้อน เอาน้ำมันเกียร์มาฝากระบายความร้อนกับหม้อน้ำอีกนั่นแหละครับ torque นี่โอ้โหความร้อนขึ้นเป็นร้อย ดังนั้นเนี่ยผมทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา เอาให้รอบมันสูงสักหน่อยครับ อย่างดีเซลก็ที่เรียนไป สองพันห้าร้อย บวกลบ เบนซินก็สัก สี่พัน บวกลบ แล้ว มันจะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนจากเกียร์หรือเรื่องเครื่องยนต์มันทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างเอาขึ้นเขาอย่างเงี้ยถ้าคุณเบนซินนะคุณก็เลี้ยงไว้เลยสัก สี่พันห้าร้อย เกียร์ต่ำๆเกียร์หนึ่งเกียร์สอง สี่พันห้าร้อย ดีเซลก็ สองพันห้าร้อย เกียร์หนึ่งเกียร์สองขึ้นได้สบายครับไม่มีปัญหารับรอง ก็มาคุยคุยกันประมาณนี้ครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์น้ำยารมดำและอุปกรณ์บำรุงรักษาปืนก็ ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อเข้ามาได้ทั้งไลน์ทั้งเฟซหรือจะโทรมาก็ได้ครับใน LAZADA SHOPEE ก็มีขายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ